The Hotel Review รีวิวที่พักโดย Traveller Freedom
สวัสดีครับ พบกันใน The Hotel Review ตอนที่ สิบเอ็ด ทริปนี้ผมพามาที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแนะนำให้รู้จักกับที่พักยอดนิยมอีกแห่งที่อยู่ใกล้ม่อนแจ่ม ที่นี่บ้านภูหมอกครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโซนต่างๆของบ้านภูหมอกกันครับ บ้านภูหมอกมีโซนห้องพักแบ่งออกเป็นสี่โซนด้วยกัน โซนแรกคือโซน A จะมีที่พักอยู่สี่หลัง หันออกทางทิศตะวันออกสองหลัง และทางทิศตะวันตกสองหลัง ถือเป็นโซนที่วิวดีที่สุดครับ โซนถัดมาคือโซน B จะมีบ้านพักอยู่สามหลัง หันหน้าออกทางทิศตะวันออกครับ โซนที่สามคือโซน C มีบ้านพักอยู่หกหลัง หันหน้าออกทางทิศตะวันออกเช่นกันครับ และโซนสุดท้ายคือโซน T ไม่ใช่โซน D นะครับ โซน T นี้ตัว T ย่อมาจากคำว่าเต็นท์ โซนนี้จะเป็นเต็นท์กระโจม มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดครับ ไปชมในบ้านพักโซน A กันครับ ในห้องพักจะประกอบไปด้วยพัดลมกับที่นอนครับ วิวหน้าห้องพัก เอ หนึ่ง กับ เอ สาม จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สำหรับวิวหน้าห้องพัก เอ สอง กับ เอ สี่ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ที่มีไร่กะหล่ำปีครับ ส่วนห้องพักโซน B จะมีอยู่สามหลังครับ เดินลงไปดูห้องพักโซน C กันครับ ห้องพักโซน C ทุกห้องจะหันไปทางทิศตะวันออก เดินไปดูโซน T กันต่อเลยครับ โซนนี้จะเป็นเต็นท์กระโจม มีห้องน้ำส่วนตัวประจำทุกเต็นท์ครับ สะดวกสบายเหมือนบ้านพัก มีตะข่ายให้นั่ง และมีพื้นที่ให้ทานหมูกระทะหน้าเต็นท์ด้วยครับ โซน T ก็จะหันไปทางทิศตะวันออกครับ สำหรับพื้นที่ว่างนี้ ทางที่พักจะนำเต็นท์มากางเมื่อมีลูกค้าจองเข้ามาครับ เดินขึ้นไปสองสเต็ปเพื่อไปภูหมอกคาเฟ่ ซึ่งเป็นร้านกาแฟของทางที่พักครับ บนคาเฟ่มีระเบียงชมวิวด้วยครับ สุดท้ายพาไปชมจุดถ่ายรูปยอดฮิตที่ใครมาจะต้องมีรูปกับหินก้อนนี้ทุกคน ถือเป็นแลนด์มาร์คของบ้านภูหมอกแห่งนี้นี่เอง ที่นี่มีระเบียบห้ามส่งเสียงหลังสี่ทุ่ม และที่สำคัญคือมีทางขึ้นที่ชันมาก ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง สำหรับที่พักบ้านภูหมอกแห่งนี้ ผมให้ที่นี่ สี่ดาวครึ่งเลยครับ พบกันใหม่กับ The Hotel Review สวัสดีครับ